สวัสดีครับพี่น้อง นี่ก็พาพี่พาน้องใส่เบ็ดกบครับผม เบ็ดหลักครับผม เหมือนเดิมครับ ใส่เลาะข้างทาง เพราะว่าทางลุ่มนี่น้ำยังหลายอยู่ ขนาดนาเทิงเด้อพี่น้อง ครับ น้ำยังหลายอยู่ครับผม ไปครับพี่น้อง ไปติดตามตอนใส่นำกันครับผม แล้วก็ไปลุ้นไปยามนำกันเนาะพี่น้อง สิมีแต้มมีโตบ่ ลองเบิ่งครับมื้อนี้ สิพาพี่พาน้องใส่หมายตีนป่า เทื่อหมานเนาะครับเนาะ ไปครับ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง พี่น้อง ลักษณะการใส่ครับ พรานฟูเรากะผู้สันทัดผู้หนึ่งเลยพี่น้อง นี่ครับ ลักษณะการใส่เบ็ดกบเฮาก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง ครับ อ่ะ คอยมาลุ้นมายามนำกัน ช่วงมายามครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับผม ขอใส่ก่อนครับ เอาละพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วครับผม นี่ครับ มันๆ ครับผม เข้าสู่บรรยากาศยามเบ็ดกันพี่น้อง ขอปลดก่อนครับผม แต้มแรกแหกหมานเนาะครับเนาะ ไปครับ ลุ้นๆ นำกันครับผม นี่ครับ ยังเหลือครับ เอ้า พี่น้อง แต้มสอง เอ้า พี่น้อง แต้มสอง แต้มสอง ปลดครับ ครับ มีแต้มอีกบ่ เก็บไปสองแต้ม โอ้ ยังเหลือครับ ตะเขียดอีโม อ้าว อยู่แล้วพี่น้อง แต้มสามครับ นี่ ตีนดง ตีนป่า ตีนดอน อ้าว เคลียร์พื้นที่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ย่างเบิ่งพื้นที่กวนๆ ไกลๆ ซะก่อน เพราะว่าเทื่อเฮาหากินนะพี่น้อง นะครับพี่น้อง ขอปลดกันครับพี่น้อง สามแต้มมาแล้วครับ ใส่ตีนป่าพี่น้องเอ้ย คันถืกกับมีแต่ตัวงามอยู่ครับ น้ำมันท่วมทง เหลือครับนี่ เหลือครับ มีบ่ เหลือ มีบ่ เหลือครับ เหลือบัด ครับพี่น้อง แต้มสี่ครับ แต้มสี่ครับผม ตีนปลาขนาดแท้เด้อพี่น้อง ครับ มันๆ ถือว่าได้อยู่ครับ เดี๋ยว หาครับ เก็บกันครับ สี่แต้มครับพี่น้อง มีแต่แต้มงามๆ แน่อยู่ครับ สองแต้มงามอยู่ครับ อีกสองแต้มก็ล่องๆ เป็นกระดูกกรอบ เหลือครับ เสียงกบบ่ ครับ ทิศร้อนครับ หาครับพี่น้อง จะมาลุ้นนำกันรอบต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เบิดนะครับ เบิด ไปครับพี่น้อง กู้เบ็ดนำกันครับผม เมื่อคืนนี้ได้กบสี่แต้มครับ มาลุ้นเช้านี้ว่าสิมีแต้มบ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปครับ เช้านี้จะมีแต้มไหม เหลือพี่น้องหลังนี่ บ่มีกบเด้อยู่นี่ คืนนี้ได้อยู่นี่ เหลือครับ ไป แต้มแรกครับ โอ้ นี่ แต้มแรกพี่น้องมาแล้ว มันหมานครับ นี่ ผมมีแต้มมีโตเนาะพี่น้องเนาะ รอบเช้าเฮา นี่ครับ เป็นหมายข้างทางเด้อพี่น้อง ถนนครับ ครับพี่น้อง มันหมานครับผม แต้มสองครับพี่น้อง การใส่เบ็ดกบ เบ็ดหลักเฮา ประมาณนี้เด้อครับ นี่ครับพี่น้อง สิยืนตรงจังซี่ล่ะพี่น้องนี่ นี่ เห็นบ่ครับนี่ ขอดี ขอดีครับผม แต้มสองครับ พี่น้องมันๆ ครับผม ขอเก็บกันครับ นี่ ยืนตรงเคารพธงชาติ พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกันดีครับนี่ เจอกันแท้ครับ มื้อแลงสั่นต่อครับ เมื่อคืนนี่ผมมายามเบ็ดเนาะพี่น้อง หนูโตรุ่นโลพุ้นนะพี่น้อง แล่นข้ามทางมานี่ครับนี่ นี่ครับ หมายอันขวยเพิ่นจะอยู่หั่นครับผม มันขวยฮูเพิ่นแล่นข้ามทางมานี่ครับนี่ ผ่านมานี่ครับ เป็นคลองเลยครับ ผ่านเข้ามากกไม้กกนี่ กกตาลครับ มื้อแลงเจอกันสั่นต่อครับผม อย่างนี้ลักษณะมันดูดครับผม ตักคนครับ คือสิมันรุ่นงาม เบิ่งนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ดักฮอยคน คือสิแม่นรุ่นงามพี่น้อง ดูดครับ ดูด บรรยากาศหมายนาตีนป่าครับ โอ้ แต่เสียดายแต่เนาะ ดูด ดูด ครับพี่น้อง เดี๋ยวมีนัดแก้มือกันครับผม หลังจากกู้เบ็ดเรียบร้อยครับผม ก็เอามาล้างเนาะพี่น้อง ได้สามเนาะพี่น้อง เมื่อกี้นี่ผมนึกว่าแม่นบันทึก บ่ได้บันทึกครับ <laughs> กดเข้าหน้าวิดีโอซื่อๆ นี่ครับพี่น้อง ได้สามแต้มครับผม ก็มีแต่รุ่นงามๆ อยู่ครับ นึกว่าเป็นเจ้าของบันทึกครับผม บ่ได้บันทึกครับ <laughs> ครับผม สำหรับการใส่เบ็ดกบเนาะครับ เมื่อคืนได้สี่ครับ เช้านี้ได้สาม เป็นเจ็ดแต้มครับพี่น้อง มื้อนั้นก็ได้เจ็ดครับ ก็ถือว่ามันหมานเนาะพี่น้องเนาะ พอได้อยู่พอได้กินครับผม นี่ก็บ้านผมครับนี่ กลางทง ปลูกกลางทงครับผม ตัดถนนเข้ามานี่ครับ ครับพี่น้อง สำหรับเช้านี้ก็ลาพี่ลาน้องไปกับบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับผม พี่น้องที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำๆ รวยๆ ครับผม มีหยังก็มาทักทายเยี่ยมยามถามข่าวกันครับ ก็สิแวะเวียนไปหากันอยู่พี่น้อง ช้าแหน่ก็ถ่าเด้อพี่น้องเด้อ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า